ตอนเยียะนาก็มีกำไร หลังจากหายตกใจ๋จากตั๋วเลขต้นทุนเยียะนา น้องแอปเปิลก็ฟั่งเร็วรี่หยิบสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพมาคำนวณกำไรขาดทุน ผ่อตี้ยอดรายได้ปี๋นี้ได้ผลผลิตนักกว่าปี๋ก่อน อีกทั้งข้าวราคาสูงขึ้น เมื่อแบ่งขายไปจึงมีรายได้นักเถิง 445,500 บาท พอนำมาหักต้นหรือค่าใช้จ่ายตลอดรอบก๋านผลิต ก็พบว่ามีกำไรจากอาชีพเยียะนานักเถิง 330,286 บาท น้องแอปเปิลยิ้มร่าดีใจ๋ ลองนำตั๋วเลขกำไรจากอาชีพเยียะนาเมื่อปี๋ก่อนเปรียบเทียบกับปี๋ปัจจุบัน ก็พบว่ามีกำไรนักกว่าปี๋ก่อนมากเถิง 15,006 บาท แม้จะได้กำไรจากอาชีพเยียะนา น้องแอปเปิลยังกึ๊ดต่อว่าเยียะอย่างใดดีจึงจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็นึกได้ว่า เออ รวมกั๋นเป๋นนาแป๋งใหญ่ตี้มีหัวใจ๋สำคัญ มีอำนาจต่อรองลดต้นทุน ก๋ำหนดราคาได้ หากรวมเป๋นนาแป๋งใหญ่ได้สำเร็จ ค่าจ้างต่างๆ น่าจะสามารถต่อรองเป๋นราคาเหมารวมตี้ถูกกว่าเดิม จ้วยหื้อต้นทุนลดลง กึ๊ดได้แบบนี้ น้องแอปเปิลจึงเริ่มศึกษาข้อมูลเพื่อเข้าร่วมกลุ่มนาแป๋งใหญ่ในทันที นี่แหละ ใจ๊ตั๋วเลขในบัญชีสร้างโอกาสหื้ออาชีพได้